สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเมียเปิดที่มาคลิปผัวยกขันธ์ห้าขอขมาหลังแอบคุยสาวอื่นเผยปมนอกใจเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบสาม ธันวาคมคุณกิ๊กน้อยเจ้าของช่อง ติ๊กต็อก เปิดใจกับ khaosod ออนไลน์หลังจากแฟนหนุ่มนำขันธ์ห้ามาขอขมาเพราะจับได้ว่าแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่นว่าตนคบกับแฟนมาสิบปีแล้วผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายมีลูกมีบ้านมีรถและมีธุรกิจที่ร่วมสร้างกันมาคุณกิ๊กน้อยกล่าวต่อว่าที่ผ่านมาแฟนเป็นคนทำหน้าที่ดีทุกอย่างจนเราไว้ใจไม่ว่าจะเป็นหน้าที่พ่อและหน้าที่คนในครอบครัวเขาก็ทำได้ดีหมดและตนก็ไม่ได้เป็นคนชอบก้าวก่ายชีวิตของใครไม่เคยไปจับผิดใช้ชีวิตตามปกติแต่มีอยู่วันหนึ่งเกิดเรื่องเอะใจขึ้นมาตนจึงไปเช็คโทรศัพท์ของแฟนก็พบว่าแฟนแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่นซึ่งจากการเช็คน่าจะคุยกันมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วความรู้สึกตอนนั้นตนพร้อมที่จะไปแล้วเราโกรธมากจึงบอกว่าจะไปแล้วอีกฝ่ายก็พยายามง้อกอดแขนกอดขาเพื่อขอโอกาสอีกครั้งแต่เรากลับนิ่งเฉยอีกฝ่ายเลยคิดว่าเราน่าจะไปจริงๆไปหานู่นหานี่มาง้อเราแต่ก็ไม่สำเร็จจนเขาหมดหนทางแล้วก็เดินไปที่ตู้เย็นที่บ้านแล้วหยิบเทียนมาซึ่งเราก็ไม่รู้เขาจะเอาเทียนไปทำอะไรตนเลยไม่ได้สนใจอะไรก็เลยมานั่งเล่นโทรศัพท์ต่อระหว่างที่กำลังคิดทบทวนความรู้สึกของตนเองอยู่นั้นว่าจะต้องเอายังไงต่อเพราะที่ผ่านมาเราสร้างทุกอย่างมาด้วยกันหมดและที่ผ่านมาเขาก็เป็นแฟนที่ดีแต่เพิ่งจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งระหว่างนั้นจู่ๆแฟนก็เอาเทียนที่เตรียมไว้มากราบเราแล้วร้องไห้ขอโทษขอโอกาสเพราะว่าสาเหตุที่นอกใจเป็นเพราะเมื่อขายของดีมีเงินเยอะและกลายเป็นว่าแฟนก็มีผู้หญิงเข้ามาหาเยอะมากจนทำให้เผลอใจไปคุยกับคนอื่นแฟนก็พยายามขอโอกาสอีกครั้งและบอกว่าจะไม่จับเงินอีกแล้วจะให้เราเป็นคนดูแลทั้งหมดเลยแต่เรารู้สึกคนที่อิ่มตัวก็จะไม่สนใจอะไรเลยอยากอยู่คนเดียวสุดท้ายเราเลยขอถอยห่างออกมาว่าความรู้สึกของเราเป็นยังไงถ้าหากว่าเราไม่ได้ต้องการกันแล้วก็แยกย้ายทำหน้าที่แค่พ่อแม่เท่านั้นที่ผ่านมาเราก็เจอมาเยอะจนอิ่มตัวแล้วซึ่งในวันนั้นตนก็เสียใจแต่ชีวิตของเราจะมาจมปลักกับเรื่องเดิมไม่ได้มันจะต้องเดินหน้าต่อไปเราต้องทำหน้าที่ต่อต้องทำงานซึ่งถ้าหากมัวเสียใจอยู่แบบนี้มันก็จะไปต่อยากตอนนี้ก็ถอยห่างออกมาเพื่อให้เขาได้ปรับเปลี่ยนตัวเองต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อแม่ไปก่อนส่วนหลังจากนี้จะกลับมาคบกันอีกหรือไม่ก็เป็นเรื่องของอนาคตขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ